ฉันแข็งแรงที่สุด
ขออีก5 นาที
สวัสดีสาวๆ ฉันมีภารกิจสำคัญ
ใครกันนะที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเธอ ฉันเอง
มีขนมแจกเหรอ
รอบที่หนึ่งตาเยี่ยว
จับตาดูลูกบอลให้ดีนะ
เริ่มได้
เร็ว เร็ว เกินไปแล้ว โอ้ย เวียนหัวจัง
หมดเวลา เลือกได้
ต้องเป็นอันนี้แน่ คำตอบคือ
ไม่
เออ ฮะ ทุกคนไปไหนหมด
ต่อไป รอบที่สองเก้าอี้จักจี้
กดง่ายๆ ห้ามหัวเราะเด็ดขาด
ไม่ไหวแล้ว จักจี
<laughs> ช่วยด้วย หยุดที
ทำไม ใหญ่นั่น ไม่รู้สึกอะไรเลย
กัน
ผู้ชนะรอบที่สองได้แก่ ใหญ่ขี้เซาอีกแล้ว รอบสุดท้าย บททดสอบความกล้า อะไรอยู่ในกล่อง ใครจะไปรู้ มา ไม่เอานะ กลัวจังเลย อี มันยุยยุย
หนอนยักษ์ช่วยด้วยยาย
ต่อ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก โลกหมุน ติ้วติ้ว หลบไป เดี๋ยวพี่จัดการเอง แค่นี้ จิ๊บจอยนะ
แมงมุมยักษ์ช่วยด้วยแม่จ๋า
หิวจังเลย มีอะไรกินไหมนะ โอ้ หนอนน้อยน่ากิน
อย่ากินนะ นั่นมันสัตว์ประหลาด
รสแอปเปิลเขียว
ผู้ชนะและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือ
ยายขี้เศร้า
ขอนอนต่อได้ไหมคะ
บันทึกของเชอริฟ ข้อคิดวันนี้ เด็กๆครับ การแข่งขันมีไว้เพื่อทดสอบความสามารถที่แท้จริงของเรา โชคอาจช่วยให้ชนะได้ชั่วคราว แต่ความพยายามและการฝึกฝนเท่านั้นที่จะทำให้เราเก่งจริง มันเรียนรู้และพยายามต่อไปนะเด็กๆ
แล้วเธอจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
ขนม หวานจัง
ชื่ออะ ก็แค่โชคดีเฉยๆหรอกนะ
แบ่งกันกินนะ
อร่อยสุดยอด
หยุดเดี๋ยวนี้ อันตราย เกือบไปแล้ว
เด็กๆฟังนะ ห้ามกินขนมตอนออกกำลังกายเด็ดขาด มันอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ ขอโทษครับคุณตำรวจ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
งั้นเรามานั่งกินกันดีๆที่โต๊ะเถอะ <laughs> อร่อยจังเลย
กินอิ่มแล้วก็ต้องนอนสินะ
ฝันดีนะเจ้าแชมเปี้ยน จำไว้นะครับ กินให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปเล่น
บ๊ายบาย ช่วยเอาฉันลงไปหน่อย
พื้นมันลื่นนี่นา
ขอโทษที หนูน้อย อยากกินลูกกระอมไหม
ไม่เอา ผมไม่รู้จักคุณ
หยุด หยุดเจ้าหมาป่า
ห้ามรับของจากคนแปลกหน้าเด็ดขาด
เกมกำลังสนุกเลย
ระวัง ไฟยังแดงๆอยู่นะ
นะ
รอให้ไฟเขียวและรถหยุดสนิทก่อนนะ
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ
ข้ามถนนตรงทางม้าลาย และดูสัญญาณไฟเสมอ
พวกเรารักความปลอดภัย
เจอกันใหม่นะ
ฉันคือ ตัวจริง
หลังจากงานปาร์ตี้ ได้เวลาผ่อนคลายที่สระว่ายน้ำ
ว้าว เฮ้ย ลื่น
ระวัง ห้ามวิ่งริมสระน้ำนะ พื้นเปียกทำให้ลื่น ล้มหัวแตกได้ เดินช้าๆดีกว่าครับ
ลอยตุ๊บปอง ตุ๊บปอง
เสร็จโจรแน่ นาฬิกาสวยจัง เสร็จค่ะ
แว่นตาของฉัน หายไปไหน
รอยเท้าเปียกๆนี่มัน คนร้ายยังไปได้ไม่ไกล
หยุดนะเจ้าหัวขโมย
Whoops!
ใครทำสึนามิเนี่ย
จับได้แล้ว ส่งของคืนมาซะดีดี
ขอบคุณค่ะคุณตำรวจ
ไปว่ายน้ำต้องล็อกตู้เก็บของให้แน่นหนา และอย่าพกของมีค่ามาเยอะนะครับ
วันนี้สนุกจริง ๆ เลยนะ ครอกฟรี
ถึงบ้านหรือยังนะ
ขอให้ปลอดภัยทุกคน สวัสดีครับ